คุณให้ปุ๋ยเมื่อไหร่คุณก็จะไปทำร้ายดินโดยที่เราไม่รู้ pH ของดินเท่าไหร่ pH ของดินที่ดีที่สุดก็คือคุณต้องให้ได้ หกจุดห้า ทำไมต้องไป หกจุดห้า คือจริงไหมนักวิชาการหลายคนหลายหลายท่านบอกว่าเฮ้ยปรับ pH ดินให้ได้ หกจุดห้า ทำไมต้องปรับไปให้ได้ หกจุดห้า ผมไม่ปรับไม่ได้เหรอเออความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้คุณให้ปุ๋ยทุกๆวันอ่ะปีนึงอ่ะเท่าไหร่ทุกๆเดือนเลยอ่ะช่วงที่ลำต้นใบคุณให้ให้ส่วนหนึ่งช่วงพัฒนาผลก็ให้ส่วนหนึ่งให้ทุกเดือนคุณให้ปุ๋ยเมื่อไหร่คุณก็จะไปทำร้ายดินของคุณโดยที่เราไม่รู้ คุณใส่ทุกวันทำให้ดินเป็นกรดพอดินเป็นกรดแล้วทำไงอ่ะดินเป็นกรดเนี่ยอนุภาคของดินเนี่ยจะมีอนุมูลไฮโดรเจนบวกเยอะปุ๋ยเคมีที่เราหว่านหรือคุณให้ระบบ fertigation เนี่ยระบบให้ทางระบบท่อเนี่ยปุ๋ยทุกตัวละลายน้ำแล้วทุกท่านสังเกตไหมมันจะให้ธาตุอาหารประจุบวกกับประจุลบอย่างเช่นคุณให้แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ที่เป็นเม็ดนะพอละลายน้ำออกไปปั๊บมันจะให้ธาตุอาหารประจุบวกแล้วก็ธาตุอาหารประจุลบธาตุอาหารประจุบวกคืออะไรเช่นแอมโมเนียมไอออนนี่คือประจุบวกแคลเซียมบวกสอง ประจุลบคืออะไรก็คืออนุมูลทั้งหลายแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ตัวกลางคือเราจะพูดว่าฟอสฟอรัสแต่จริงๆฟอสฟอรัสตรงนั้นอ่ะคืออนุมูลฟอสเฟตอนุมูลฟอสเฟตมีประจุเป็นลบคุณใช้โพแทสเซียมคลอไรด์หว่านเข้าไปตัวที่เป็นลบคือคลอไรด์เห็นไหม ซี แอล ลบหนึ่งแล้วถ้าคุณใช้คลอไรด์ไอตัวบวกก็คือแอมโมเนียมไอออนเวลาเกษตรกรหลายท่านถามผมว่าหว่านแปด ยี่สิบสี่ไปแล้วอ่ะทำไมการออกดอกเนี่ยการติดผลอ่ะมันน้อยไม่ติดผลเลยก็มีแล้วบอก pH ดินคุณตรวจไหมไม่ได้ตรวจ ครับถ้าคุณตรวจปรับให้เป็นถ้าไม่มีอนุภาคของไฮโดรเจนบวกฟอสเฟตคุณก็ได้ พืชก็จะได้ตามที่เราต้องการทั้งหมดโอเคไหมเราถึงบอกว่าตรงนี้แหละถ้าคุณ หลังการเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยคุณต้องทำอะไรคุณต้องปรับอันที่หนึ่งที่หกก็คือตัดแต่งกิ่งอันที่สองคือปรับโครงสร้างดินซะอันที่สำคัญที่สุดก็คือปรับโครงสร้างดิน pH ให้ได้ หกจุดห้า
ปรึกษาสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ทาง ไลน์ แอส ไซน์ ลักเซนกรีน